ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ Over Top Up นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังอันโตนิโอ Rüdiger นะครับผมตัวล่าสุดจะเป็นตัวไฮไลท์นะครับผมดีนะ Rüdiger จะมีตัว 96 อยู่ 2 เวอร์ชันก็คือตัว Club Selection กับตัว Transfer นะครับผม2เวอร์ชันนี้ที่ สูสีนะได้อย่างเสียอย่างนะครับผมตัวนี้จะได้เกมรับตัวนี้จะได้แข็งแกร่งแล้วก็พวก Engagement Tackling Aggression นะครับผมนะ Selection จะดูดีกว่านิดหน่อยนิดหน่อยนิดเดียวนะครับผมนิดเดียวไม่เยอะ นะฮะ และตัวล่าสุดเนี่ย คือตัวไฮไลท์เวอร์ชันนี้นะครับผมเวอร์ชันนี้ นะฮะ มา เปิด เทียบกันเลย 9596เกมรับทั้งหมดเนี่ย สู้ไม่ได้แล้วแต่มาได้ stamina แข็งแกร่งสู้ไม่ได้มาได้พลังการยิงเฮ้ย <laughs> ลูกโหม่งได้ลูกโหม่ง สุดท้ายที่เห็นแบบชัดๆก็คือแค่ลูกโหม่งว่ะถ้าเทียบกับตัว transfer ล่ะ transfer transfer ดูดีกว่า transfer ดูดีกว่าแต่ก็ไม่เยอะนะครับผมตัวนี้ก็จะได้ลูกโหม่งแต่ก็ transfer ดูดีกว่านะครับผมโอเค ถ้าเทียบกับตัวที่ดีที่สุดก็ยังเป็นตัวที่ นี้เป็นตัวนี้ที่ดีที่สุดอยู่นะยังไม่ใช่ตัวนี้นะตัว transfer ยังไม่โดนนะครับผม ถ้าเทียบกับตัวอื่นล่ะ ก็ไม่แน่นะครับผม95นะ ก็ไม่แน่นะ โอเคดีกว่า <laughs> เวอร์ชันยูฟ่าโดน drop จริงๆนะเอาจริงคือมันไปบวกอะไรที่แบบ มันไม่น่าเล่นป่ะกล้องหลัง นะครับผมนี่แหละ คือข้อดีข้อเสียของฟีเจอร์เขียวฟีเจอร์ม่วงก็คือมันจะได้ความหลากหลายที่บางทีก็ไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมโอเคตัวเชลซีเหรอโอ้โหโคตรเก่าเลยนะเนี่ย เชลซีโคตรเก่าไม่ได้ เชลซีไม่ได้ เยอรมัน เยอรมันเนี่ยได้ดุดันได้เกมรับ นะล่าสุดได้ engagement อุ้ยได้แข็งแกร่งได้กระโดดได้หมดเลยว่ะโอเค โอเคล่าสุดดีกว่านะครับผม ล่าสุดดีกว่ากองหลังที่จะดูก็หลักๆก็พวกแข็งแกร่งกระโดดอะไรเงี้ยแล้วก็เกมรับทั้งหมดนะครับผมเกมรับเนี่ย ตัวดาวดีกว่า แต่ล่าสุดก็จะได้ engagement ได้ stamina ได้แข็งแกร่งได้กระโดดได้ลูกโหม่งโอเค ครับผมมาว่ะเฮ้ยตัวล่าสุดนี่คือมันได้หลายอย่างอยู่นะ ได้ลูกโหม่งด้วยนะนะครับผมดาร์บี้เดย์ฮะ ดาร์บี้เดย์ ดาร์บี้เดย์หรอ เกมรับ แต่ tackling เนี่ยตัวดาบี้ดีดีกว่านะ engagement กับเกมรับเนี่ยพอๆกันแต่มันก็มาได้ตรงนี้ว่ะ ได้แข็งแกร่งได้กระโดดว่ะแล้วก็ได้ลูกโหม่งว่ะเออว่ะตัวนี้โหม่งดีว่ะ นะ โอเค ไฮไลท์เหมือนกัน ไฮไลท์95เหมือนกัน เฮ้ย ตัวเก่าตัวนี้ดีนะ แข็งแกร่งเท่ากัน โอ้โห ตัวนี้ดูดีกว่าแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ นะครับผมโอเคตัวนี้ดูดีกว่านะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมตัวล่าสุดก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าเล่นเลยนะครับผม ตัวล่าสุดเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่น่าเล่นพอสมควร นะครับผมได้ลูกโหม่งรู้สึกว่ามันจะโหม่งดีที่สุดเลยนะผมว่า นะ เห็นไหมรู้สึกว่าจะโหม่งดีที่สุดแล้วนะครับผมถ้าโดยรวมทั้งหมดก็ยังสู้ตัว96ไม่ได้นะครับโอเคแต่ก็ถือว่าน่าเล่นพอสมควรนะและเป็นตัวใหม่ด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวพวกตัวเก่าๆอาจจะต้องต่อสัญญาเล่นนะบางตัว โดยเฉพาะตัวเชลซีนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับผมที่ดีสุดอยู่นะแต่ตัวนี้ก็น่าเล่นนะโอเคประมาณนี้นะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.